สวัสดีค่ะ
ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อน้องเขา
ชื่อน้องพราวค่ะ
ทองดีเสกค่ะ
ค่ะ โตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ
เป็นคุณหมอค่ะ
อยากเป็นคุณหมอ ทำไมถึงอยากเป็นคุณหมอคะ
อยากเป็นคุณหมอเหมือนแจน อยากเป็นคุณหมอเหมือนลินบ้าง
ต้อง
อยากเป็นคุณหมอเหมือนแจ
เอา วันนี้มาตรวจที่ตรงนี้
น
หัวใจใช่ไหม
ค่ะ
มีคุณหมอต้องมีที่ตรวจหัวใจ มีอะไรอีกคะ
ดูสิของเราเป็นแบบนี้มาแล้ว
ของน้องแก้มมาแล้ว
อะไรนะคะ
มี
อันนั้นคืออะไรคะ ดอกไม้ ทำไมคุณหมอต้องมีดอกไม้อะคะ
พ่อคุณแม่ให้หนูมาแล้วก็มีอันนี้ค่ะ
อ๋อ อันคืออะไรอะคะ
มันเอาไว้ใส่หู
อ๋อ ไว้ใส่หูฟัง คุณหมอต้องทำอะไรบ้างอะคะ
ไว้
หัวใส่หูสองข้าง
มีอันนี้
ค่ะ
ไว้อันนี้ค่ะ
อันนั้นคืออะไรอะคะ
อันนั้นไว้ดู
คุณแม่นั้น
อะไรนะคะ
ไม่ได้
ไว้อันหนังสือ
อ๋อ ไว้อ่านหนังสือ คุณหมอต้องอ่านหนังสือเก่งๆใช่ไหม?